ครบครบครบมาครับผมครับในโดดสุดท้ายครับผมกับแคลีรอบที่สองสายเอ กับเน็กเทล่าครับผมพร้อมแล้วเราไป Booyah กันครับไปและแผนที่นี้มันเล็กด้วยนะครับสำหรับเน็กเทล่ามันต้องมีคนทับกันบ้างแหละ มันต้องมีคนลงทับกันบ้างโดดสุดท้ายแล้วแก้มือกันให้ดีครับผม โดดสุดท้ายแล้วแก้มือกันให้ดี เอาละเอแซตรงนี้โดดทับกันแล้วครับตรงนี้เจ้าเอ็มเคาะไปก่อนครับตรงนี้ระบายไปทีแล้วโดนเจาะเข้ามาเหมือนกันครับตรงนี้เจ้าเอ็มถอยมารันตามครับตรงนี้ม้วนอยู่บุญจับให้อยู่แล้วตามตามเข้ามาครับตรงนี้เห็นอยู่ด้านบนเอายังไงดีเจ้าส้มโดนเคาะมาครับตรงนี้เอาเอ็มม้วนออกมาแล้ว เอ เอ็กซ์ ใครเก็บเจ้ากัดมาได้แล้วครับตรงนี้ เอ เอ็กซ์ หายไปหนึ่งเหมือนกันแล้วเคาะเข้าไปทีแล้วเจ้ากัดหายสามเลยแล้วเหลือกุ้งนางคนเดียวงานเข้าเลยครับสำหรับเจ้ากัดแล้ว อาร์ บี ไปเสียทูน่ามาด้วยตรงนี้เปิดมาได้หนึ่งอีลิมครับผมจากเจ้าเมฆครับผม โอ้โห เอาอย่างไงดีครับตรงนี้ อาร์ บี เจอกับใคร เจ จี ตรงนี้ถอยหลังมาก่อนแล้วครับผมตรงนี้บูทรันเอาแล้วเคาะเข้าไปเคาะเข้าไปเคาะเข้าไปตรงนี้เรามันติดมันติดหรือเปล่ามันติดหรือเปล่ามันติดหรือเปล่าเราเคาะเข้าไปทีครับตรงนี้เอาเลยครับผมบูทบัตรตรงนี้เคาะมาเคาะเข้ามา เจ จี เหลือคนเดียวแล้วครับ อาร์ บี ตรงนี้ว่ายังไง แม็กมาแม็กมาวันดีแม็ก แล้ว เอ็น เอ็ม เอ ครับตรงนี้หายสามเลยครับผมเหลือเลซี่คนเดียว เอ เอ็ก ไปเปิดมาได้สาม อีริมแล้วครับผมตรงนี้สวยๆ อันนี้ทวินครับตรงนี้สาม อีริมไปเก็บมาได้แล้วตรงนี้เหลือ เอ็น เอ็ม เอ จบสิบสองไปเลยสำหรับแฟรี่ทวิน แม็กทำไรแม็ก แม็กเลิกงานแล้วเหรอ เอาอย่างไงดีครับตรงนี้ดิทินนี่เราโดนเคาะมาเหมือนกันแล้วครับผมเอาละครับตรงนี้สำหรับบอสแล้วครับตรงนี้ไปเปิดมาได้สองทีแล้วเคาะเข้าไปครับตรงนี้เก็บ บี บี วันมาได้แล้ว บี บี วันเจอกับบอสแล้วแล้วตามออกจากเกมไป อาบิซุโซเชียร์ใครพิมพ์มาเชียร์ใครพิมพ์มาเอแซตรงนี้ยังอยู่กันครบนะครับผมนะเอ็กเอ็กเอ็กครับผมหนีชาติหนีเค้งหนีทางหนีทุ่งตรงนี้โดดหนีโดดสุดท้ายจะแก้ตัวอย่างไรครับผม รายการครับตรงนี้ยังอยู่กันครบนะครับแฟรี่ทวินครับตรงนี้ซาบิเดียมแล้ว เอ เอ็กซ์ ไปเก็บ เจ จี มาได้แล้ว เจ จี จบสิบเอ็ดไปเลย เลิกแล้วโอเคกินข้าวกินปลาอย่างแล้ว อาร์ บี ครับตรงนี้เสียสองเลยแล้วเหลือลูวินัสกับเจ้าเมฆสองคนเท่านั้นนะครับผม เอาสิครับผม บี บี วันตรงนี้ชุบกลับมาได้ครับตรงนี้ อาร์ บี หายสองเลยครับตรงนี้แล้ว เอ เอ็กซ์ ไปเก็บมาได้เป็นสี่อีริมโดดสุดท้ายแล้วครับต้องแรงหน่อยโดดสุดท้ายต้องเร่งหน่อยแฟรี่ทวินครับตรงนี้นมมีข้อไป ฮาเรนตามเข้ามาแล้วแอปเทคตรงนี้ตามเข้ามา นมสดตรงนี้ยังไงดีครับให้อยู่ครับตรงนี้ว่ายังไงแดดเข้ามาแล้วแฟรี่ทวินไปเก็บมาได้ครับตรงนี้เอาสิครับไปเก็บ บี บี วันมาได้แล้ว บี บี วันแล้ว อาร์ บี ตรงนี้เสียไปสามแล้วเหลือเจ้าเพ่คนเดียวแล้วตรงนี้แฟรี่ทวินเสียไปหนึ่งเหมือนกันครับบูบัตรของขึ้นมาแล้วบูบัตตรงนี้เสียไปหนึ่งเหมือนกันครับบูบัตเสียสองเหลือสองคนแฟรี่ทวินครับตรงนี้เสียไปหนึ่งครับผมตรงนี้เอาสิครับอีริมที่ห้าของเขามาแล้วตรงนี้แฟรี่ทวินชุบกลับมาได้ครบตีเหมือนเดิมแล้วครับผมบูทบรัดตรงนี้ยังไงดี ลุงครับจบ เดี๋ยวผมคุยด้วยนะ ได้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  เอาแล้วโดนคอเข้ามาโปรเทคตรงนี้ว่ายังไง แล้วบท บี บี วันครับชุบกลับมาได้ครบตีแล้วครับผมตรงนี้ เอ เอ็กซ์ ตรงนี้ยังอยู่ครับผมแฟรี่ทวินรายการครับตรงนี้ เอ็กซ์ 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 รายกับนีชะมาหนึ่งอีริมครับตรงนี้ไปเก็บบาร์บีมาแล้วเราเคาะเข้าไปครับตรงนี้ว่ายังไง เอาละครับหนีเค้งหนีทางหนีทุ่งตรงนี้ค้ำกันอยู่ครับหนีชะ เพิ่งเกมเสร็จด้วยเหรอ เอแซครับตรงนี้ยังอยู่นะครับผมนะแล้วบอสลาครับตรงนี้น้องปอดาวลงไปครับแฟรี่ทวินไปเคาะมาได้ครับตรงนี้น้องพัดตามเข้ามาปอกเด้งตรงนี้ม้วนอยู่แล้วชุบเพื่อนกลับมา เอ็นเจตรงนี้โดนเคาะเข้าไปครับตรงนี้อาร์แฟรี่ทวินไปเลยเก็บบอสลามาครับผมตรงนี้แล้วบอสลาชุบกลับมาได้ครบจี้เหมือนเดิมนะครับผมเจ้าพัดม้วนออกมาเอ็นเจตรงนี้ลงมาแล้วปอกเด้งตามเข้ามานะครับผมตรงนี้จะลงมาแก้มือหรือเปล่าสำหรับบอสลาครับผม แอบบินเข้ามายังเห็น
เพชรบูรณ์ อาร์ เอ็ม เอ็กซ์
ปิดยูทเหรอ แม็กปิดยูทเหรอเอาสิครับแล้วปอกเด้งตรงนี้ค้ำอยู่ยังไงดีเอ็นเจตรงนี้เจ้าพัดแล้วเอ็นเจม้วนตามเข้ามาครับผมตรงนี้แฟรี่ทวินเอาแล้วปอกครับปอกเด้งดาวไปก่อนครับตรงนี้แล้วโดนเคาะมานมหมีให้ไป ยังไงดีครับตรงนี้แฟรี่ทวินครับผมเจ็ดแปดเก้าอีริมแล้วในโดดสุดท้ายในนี้เริ่มมาในโดดสุดท้ายสำหรับแฟรี่ทวินนะครับผม บอสแล้วตรงนี้เสียปอกเด้งไปครับตรงนี้เจ้าพัดถอยมาก่อนแล้วเอ็นเจตรงนี้ม้วนออกมาปอกเด้งทำล่างให้อยู่แล้วครับตรงนี้ยังไงดี เอ็น เจ ตรงนี้เราชุบเพื่อนกลับมาได้ครบที่เหมือนเดิมครับตรงนี้ดิที่นี่ครับผมยังอยู่กันครบ เก้า จี ตรงนี้ค่อยๆม้วนกันเข้ามา ปิดจัดอันดับค่ะอ๋อ แล้วปิดยูทนั่นแหละเธอ แล้วเอฟเทครับตรงนี้เอาสิครับผมบอสลาเสีย เอ็น เจ ไปแล้วชุบปอกเด้งกลับมาได้เจ้าพัดถอยมาก่อนแล้วครับตรงนี้น้องปอค้ำกันอยู่แฟรี่ทวินครับตรงนี้ค่อยๆเล็มคิวมาเรื่อยๆครับตรงนี้สิบอีริมไปแล้ว เอ เอ็กซ์ ครับตรงนี้ได้มาสี่อีริมนะ บี บี วัน ครับตรงนี้ชุบกลับมาได้หนึ่ง เก็บมาได้สองอีริมนะครับผมนะ อาร์ บี ตรงนี้กลับมาได้ครบที่เหมือนเดิมครับผม ตรงนี้จบไปแล้วสองทีมนะครับนะเป็นเอ็น
ขณะนี้คุณกำลังฟังเพชรบูรณ์อาร์
เอกับเจ จีนะครับจบสิบสอง
เอ็มเอ็กซ์
และก็สิบเอ็ดไปก่อน เกมท้ายเอาหน่อยพี่กาบอกเกมท้ายเอาหน่อยแล้วตรงนี้บูทบัตชุบกลับมาได้ครบที่เหมือนเดิมเอครับตรงนี้สี่อีริมนะครับผมนะเดียวหนึ่งครับอาร์มหนึ่งแล้วก็น้องน้ำอีกสองอีริม แฟรี่ทวินตรงนี้เห็นอีกแล้วโดโดเคาะเข้าไปจริงยังไงเห็นใครตรงนี้แฟรี่ทวินเอายังไงอีริมที่สิบเอ็ดมาหรือเปล่าครับตรงนี้แอดออกมาครับตรงนี้เราเคาะเข้าไปทีแอดเทคตามเข้ามาครับเสร็จตรงนี้ครับอยู่ด้านบนนมนมสดนมสดแล้วตรงนี้จ่อไอวอลไปก่อนจ่อไอวอลเข้าไปเราโบนออกมาตรงนี้ยังไงด้านล่างเราโบนซ้ายโบนขวาอยู่ตรงนี้ใครไอตรงนี้ใครจุกอยู่ไอจุกอยู่เอาแล้วครับตรงนี้แอดเทคไปเก็บบอสรัสมาได้อีกเลยครับตรงนี้บอสรัสหายไปอีกหนึ่ง ตรงนี้เสียน้องปอไปครับแล้วเหลือปอกเด้งตรงนี้ยังชุบกันได้อยู่แล้วครับผมทีนี้ตรงนี้เสียไปหนึ่งครับได้จากคูเป้สูตรสามมาหนึ่งอีริม อาร์จีครับตรงนี้ค่อยๆดันกันเข้ามาเรื่อยๆนะครับผมนะเอ่อทูกาเมทีครับผมตรงนี้ คามุยนะครับผมแล้วก็เอ่อ อะไรจังๆเนี่ยพี่กราฟ มิมิเหรอ มิมิจังเหรอ ใช่ป่ะพี่กราฟมิมิจังเหรอ กาวจีตรงนี้ยังไม่มีอีริมนะครับแล้ว ดิสที่นี้ชุบกลับมาได้ครบที่เหมือนเดิมได้มาหนึ่งอีริม แล้วบอลลัสไปเสียน้องปอมาอีกครับตรงนี้บอลลัสยังตั้งหลักไม่ได้ครับผมตรงนี้ยังชุบกันอยู่อ่านะครับเราปอกเด้งไปให้คืนมาได้เหมือนกันแล้วเคาะเข้าไปจริงปอกเด้งเคาะเข้าไปจริงเอายังไงปอกเด้งเอานะครับแล้วเก็บแฟนดี้ทวินมาได้แฟนดี้ทวินดาวลงไปครับตรงนี้เสียไปหนึ่งครับตรงนี้บอลลัสให้คืนเหมือนกันแอตเทคดาวลงไปครับตรงนี้ตั้งไว้วอลชุบได้อยู่คาเลตามเข้ามานมหมีว่ายังไงเออนมสดนมสดเคาะ ครับตรงนี้เคาะไปเราเก็บบอลเด้งมาได้บอลลัสเสียไปหนึ่งครับตรงนี้แอตเทคไปเคาะมาได้โอ้โห ยังชุบได้อยู่ครับตรงนี้สำหรับบอสรัสสี่อีริมครับตรงนี้ชุบน้องป๋อลงมาได้ครับผม ผมอ่านผมก็อ่านไม่ออกเนี่ยแหละพี่กราฟเนาะตอนเราเรียนกันเราไม่ได้เรียนกันเนาะพี่กราฟเนาะ แล้ว X X X ครับได้จากหนีชามาหนึ่งอีริมครับผมตรงนี้แล้ววงมันเริ่มเล็กเข้ามาเรื่อยๆแล้วครับผมหนีเข่งหนีช่างหนีทุ่งนะครับผม เอาทีครับผมว่ายังไงดีตรงนี้แฟรี่ทวินแฟรี่ทวิน เอ เอ็กซ์ ตรงนี้บูทบัตค่อยๆตามเข้ามาครับ อาร์ บี ตรงนี้ยังอยู่กันครบได้มาหนึ่งอีริมจากเจ้าเมฆครับผม ครับค่อยๆว่ากันไปครับตรงนี้แล้ว พี บี วัน อิมแพคไปเคาะมาได้ครับตรงนี้เอานะครับเราเก็บปีทุ่งมาได้ X X X หายไปหนึ่งแล้วตรงนี้ X X X สวนคืนเหมือนกันแล้วครับผมตรงนี้หนีเข่งหนีเข่งโดนสวนหลังมาหนีเข่งดาวลงไปตรงนี้แล้วเหลือหนีช่างกับหนีชาหนีชาขำหลังให้อยู่ครับตรงนี้หนีเข่งดาวหนีเข่งดาวไปครับตรงนี้อิมแพคไปเก็บมาได้ครับตรงนี้บูทบัตรเคาะมาได้อีกหนึ่งอีริม บูทบัตรตรงนี้สี่อีริมไปครับผมตรงนี้อีแพ็กสองครับโปรเทคหนึ่งเอาดิครับผมตรงนี้สี่อีริมไปแล้วสำหรับบูทบัตรครับบูทส่งตรงนี้ อาร์ บี ตรงนี้ยังอยู่ครับบูทบัตรว่ายังไงแล้วเคาะเข้ามาแล้วเจอใครครับอยู่บ้านนู้นเจอใครแล้วครับระเบิดเข้าไปเม็ดหนึ่งเม็ดสองเม็ดสามเม็ดแล้วโดนด้วยนะครับผมเอาสิครับผมตรงนี้ว่ายังไงเราเข้ามาตรงนี้เราหลายกาดครับตรงนี้หายไปหนึ่งครับชุบกลับมาได้ครับตรงนี้เราปาได้มาหนึ่งอีโดเคาะเข้าไปยิงเคาะเข้าไปดีแล้วเก็บน้องปอมาได้ครับตรงนี้เอาครับแล้วเคาะออกจากเกมไป อีลิมที่สองครับผมรับหลายกาดมาแล้ว มาดู เอ แซด กันบ้างครับตรงนี้ เอ แซด ได้มาสองอีลิมจากวุ้นจับครับผมครับตรงนี้เจ้าส้มเอาเอมแล้วโดนละลายไอ้บอลเข้ามาครับตรงนี้เราเจอกับบูธปัดหรือเปล่าสำหรับ เอ แซด ครับผม สวัสดีครับน้องของขวัญสวัสดีครับ แล้วบอสร้านตรงนี้หายสองครับตรงนี้ยังชุบได้อยู่เอาสิครับผมตรงนี้ว่ายังไงวุ้นจับวุ้นจับกันแล้วเตาเห็นเห็นแล้วคอครับตรงนี้เอาแล้วเก็บ เก้าจี มาได้ครับผมตรงนี้สกายเลอร์ไป จี หนึ่งเอาเลยครับแล้วเจ้าเอ็มไปเคาะมาได้ครับตรงนี้เก็บ เก้าจี มาได้หนึ่งครับ เก้าจี หายไปหนึ่งตรงนี้แล้วซูก้าเคาะมาได้เหมือนกันแล้วดิที่นี่ครับตรงนี้หายสองดิที่นี่หายสองแล้วครับผมตรงนี้แล้วบอสร้านหายสามเหลือ เอ็น เจ คนเดียวเอาสิครับผมตรงนี้ว่ายังไง เอ แซด สี่ สาม อีริมไปแล้ว โดนสุดท้ายแล้วต้องเต็มที่หน่อยแล้วดีเข่งดีเข่งดีเข่งโดนเคาะมาครับผมตรงนี้เอานี่ครับ เอ เอ็กซ์ มาเคาะไปได้แล้วตรงนี้เอายังไงครับตรงนี้แล้วเหลือหนีทั้งคนเดียวหนีทั้งหนีทั้งหนีทั้งสองแปดห้าครับตรงนี้ยังไงดีกายการได้มาสองอีริมครับผมแฟรี่ทวินครับตรงนี้อีริมท่วมท้นมาสำหรับแฟรี่ทวิน เอ เอ็กซ์ ว่ายังไงดีครับตรงนี้ เอ เอ็กซ์ ครับผมหกอีริมไปแล้วแล้ว เอ เอ็กซ์ เสียเดียวไปครับผมตรงนี้เดียวดาวลงไปวูดบัตครับตรงนี้เสียสามแล้วเหลืออีแพ็คคนเดียว อาร์ บี ตรงนี้เสียทูน่าไปแล้วเหลือชุบเบกลับมาได้แล้วเดวิลตามเข้ามาครับลูมินาตรงนี้ชุบเพื่อนกลับมาได้ครบที่เหมือนเดิม โอ้โหตึงเหลือเกินครับโดดสุดท้ายนี้แล้วดิจินี่หายสามแล้วเหลือคนเดียวเอาแล้วแฟรี่ทวินจะเอาหมดเลยหรือเปล่าพอเข้าไปทีละท้ายบอลปิดไปก่อนครับตรงนี้สำหรับบูเป้ศูนย์สองครับตรงนี้พันยาก่อน แล้วโดนเจาะเข้ามาโดนเจาะเข้ามาแล้ว เอ แซด ครับตรงนี้ เอ แซด ตรงนี้การเข้าหรือเปล่าแล้วเจ้าดาวลงมาแล้วตรงนี้เอาละครับเป็นเจ็ดเก้าเคาะเข้าไปอีกแล้วโดนตัวเองด้วยตรงนี้เจ้าส้มเอายังไงดีเจ้าเอ็มความหลังให้อยู่ครับตรงนี้บุญจับบุญจับเห็นแล้วให้เม็ดเดียวแล้วเก็บเอ แซด มาได้ตรงนี้ เก้าจี หายไปหนึ่งเอาละครับ เอ แซด ตรงนี้อีลิมที่สี่มาแล้วเอายังไงดี เก้าจี เก้าจี เหลือสอง เก้าจี เหลือสองยังไงคามุยคามุยม้วนลาแล้วโดนเคาะหนักเข้ามาครับตรงนี้คามุย เก้าจี ว่ายังไงดิที่นี้เหลือคนเดียวดิที่นี้เหลือคนเดียวแล้วม้วนออกมาตรงนี้แล้ววงมันแรงวงมันแรงนะครับผมบอสร้านตรงนี้เหลือคนเดียวเช่นกันเอแซตรงนี้เสียสองเหลือเสียวุ้นจ้าไปด้วยแล้วเหลือเจ้าส้มกับเจ้าเอ็มสองคนเจ้ามาแล้วครับตรงนี้สองคนไหวหรือเปล่ารับไหวไหมเอแซตรงนี้เอแซรับไหวไหมเอ็มเข้าไปเก็บมาได้หนึ่งเหมือนกันครับตรงนี้แล้วเจ้าส้มคนเดียวเอาเลยครับแล้วเอแซตรงนี้เอาละครับตรงนี้มันมีเข็มมีเข็มก็เรียบร้อยเลยครับตรงนี้ เอ เอ็กซ์ หรือ เอ แซ จบไป เอาดิครับผมตรงนี้แล้ว บีครับตรงนี้เสียสามเหลือเดวิลคนเดียวเอาดิครับผม บี บี วัน ตรงนี้โดนเคาะมาอิมแพคจะไปรอดหรือเปล่า เอ เอ็กซ์ ตรงนี้ดันเข้ามานะครับผม elim ที่สิบเอ็ดของเขามาแล้วแล้วตรงนี้ฟ้า Booyah มาด้วยครับตรงนี้จะได้ Booyah หรือเปล่าแฟรี่ทวินครับตรงนี้สิบสี่ elim ไปแล้วในโดดสุดท้ายเอาเลยครับรายการตรงนี้ห้า elim ค่อยๆดันกันเข้ามาเรื่อยๆเราเห็นเห็นแล้วเคาะเห็นแล้วเคาะแล้วเรืออาร์บีจบไป แล้วบอสลาครับตรงนี้ยังอยู่นะดิที่นี่เหลือคนเดียวแล้วครับผมบอสลาเหลือเอเจคนเดียวแล้วชุบไม่ได้นะครับเห็นแล้วเคาะเห็นแล้วเคาะตรงนี้เอาดิครับผมตรงนี้ว่ายังไงรายการตรงนี้ตามเข้ามาครับแฟรี่ทวินตรงนี้เสียคาเรตไปครับตรงนี้ยังทางไอวอลชุบกันได้อยู่ครับตรงนี้ เอ เอ็กซ์ ตั้งรับอยู่เอาดิครับผมตรงนี้ว่ายังไง บี บี วัน บี บี วัน เห็นเห็นแล้วเคาะเห็นแล้วเคาะแล้วโดนเจาะขวาเข้ามาครับตรงนี้รายการโดนเก็บไปรายการหายไปหนึ่งครับตรงนี้เอาดิครับผมตรงนี้เสียเตอร์ไปแล้วเคาะเข้าไปอีกทีตรงนี้รายการเคาะเข้าไปอีกทีลาปาเคาะไปครับสไนตรงนี้ตั้งหลักให้อยู่ด้านหลังเอาสิครับตรงนี้เราเก็บไปเลยครับไปลิทวีจบไปเลยโอ้โห กำลังมาแรงแล้วเพลงนี้ เอ เอ็กซ์ ลืมไปลิทวินได้นะครับผม โอ้แล้วแฟรี่ทวินโดนซ้ายโดนขวาเลยครับแล้ว เอ เอ็กซ์ โดนเคาะมาครับตรงนี้หายไปแล้วโดนเคาะเข้ามาอีกทีครับตรงนี้ เอาสิครับผมตรงนี้เราลือ ดิสนีย์จบไปครับตรงนี้บอสล้านคนเดียวบอสล้านคนเดียวแล้วเคาะเข้าไปเอเจยังไงม้วนออกมาตรงนี้แล้วอาร์โดนเคาะขวามาครับตรงนี้เราเก็บไปได้อีกหนึ่งครับผม อาร์จีจบไปครับตรงนี้ เอ เอ็กซ์ รายการบอสล้านครับตรงนี้สามทีมสุดท้ายเอาสิครับผมตรงนี้ เอ เอ็กซ์ โอกาสที่จะปิด Booyah ที่สองให้กับตัวเองได้แล้วรายการครับตรงนี้ Booyah แรกของตัวเองจะได้หรือเปล่าครับตรงนี้อยู่ที่โดดสุดท้ายครับผม ไม่รู้จะเชียร์ใครจะสู้ๆนะ เอาสิครับผมตรงนี้ยังไงดีเคาะเข้าไปทีเอาสิครับผม เอ เอ็กซ์ เคาะเข้าไปทีตรงนี้มายังไงรายการรายการเคาะเข้าไปแล้วเอา ตับเข้าไปตับเข้าไปครับตรงนี้เคาะเข้าไปดีเราไล่ตรงนี้สองแปดห้าดาวลงไปครับตรงนี้เอาสิครับผมบอลร้านยังอยู่บอลร้านยังอยู่แล้วเคาะจากด้านนอกมาบอลร้านบอกว่าขอขโมยคิวหน่อยขอขโมยคิวหน่อยขอขโมยคิวหน่อยยังไง เอ เอ็กซ์ ตรงนี้ได้เปรียบอยู่ เอ เอ็กซ์ ได้เปรียบอยู่ตรงนี้เอาสิครับตรงนี้พันยากันอยู่ในวัดได้ครับตรงนี้เจ้าเดี่ยวครับกันอยู่เอาดิครับบอสลาตรงนี้ยังไงรายการตรงนี้เสียไปหนึ่งเหลือสองคนเท่านั้นตรงนี้หกเจ็ดแปดเก้า elim สำหรับ
ขณะนี้คุณกำลังฟังเพชรบูรณ์อาร์
ผม บอสลาครับตรงนี้ได้ยังไงแปด
เอ็มเอ็กซ์
elim ครับตรงนี้เหลือ เอ็น เจ คนเดียว เอ เอ็กซ์ โอกาสที่จะปิด Booyah ครับตรงนี้เอาละครับแล้วไม่รอแล้ว เอ เอ็กซ์ โดนสวนกลับมาเหมือนกันรายการครับตรงนี้โดนเคาะมาราฟาถอยมาก่อนครับตรงนี้ว่ายังไงสนายโดนเคาะมาครับตรงนี้ว่ายังไงโดนเคาะเข้าไปเดี๋ยวปีศาจได้ได้มือมันจะไหวหรือเปล่าเรียบร้อยเลยครับตรงนี้ เอ เอ็กซ์ มาเก็บรายการไปแล้วนะครับออกจากเกมไป โอกาสจะปิด Booyah ของ เอ เอ็กซ์ ครับตรงนี้ เอ เอ็กซ์ โอกาสจะปิด Booyah ที่สองของตัวเองตรงนี้สิบห้า elim ไปแล้วครับสำหรับ เอ เอ็กซ์ ครับผม ตอนนี้เกมตึงมากแล้วตรงนี้โดนชนมาเลยครับผมเอาสิครับผมบอสลังตรงนี้มาแล้วขับรถซิ่งแล้วครับขับรถซิ่งแล้วครับตรงนี้ เอ็น เจ เอ็น เจ ม้วนไปแล้วรถบิ๊กฟูดมันไปได้หมดแล้วครับผมรายการตรงนี้เสียไปหนึ่งครับ เอ เอ็กซ์ ตรงนี้เห็นเห็นแล้วเคาะเห็นแล้วเคาะแล้วมันมีรถสองคันเอาทีครับเราม้วนซ้ายม้วนขวากันอยู่ว่ายังไงดีครับตรงนี้ เอ เอ็กซ์ ม้วนกันอยู่โอกาสจะปิดบูย่าแล้วปาระเบิดเช็คไปก่อนเบสหนึ่งเบสสองเบสสามเบสอ่านี่ครับตรงนี้ว่ายังไง เอ็น เจ เอ็น เจ ตรงนี้เอาแล้วครับตรงนี้มาเก็บคิวมาเก็บคิวแล้วรายการบอกว่าขอไปด้วยนะพี่ขอไปด้วยนะพี่ตรงนี้แล้ว เอ็น เจ อ่านี่ครับผม เอ เอ็กซ์ ว่ายังไงขอเข้าไปทีขอเข้าไปทีครับตรงนี้ เอ เอ็กซ์ ยังไงดียังไงดีรายการตรงนี้ เอ เอ็กซ์ จะไปเก็บทีละคนละครับผม เอ เอ็กซ์ จะไปเก็บทีละคนแล้วเก็บรายการจบไปครับตรงนี้เหลือบอสร้านคนเดียวแล้วโอกาสปิดบูย่าที่สองของ เอ เอ็กซ์ มาแล้ว เอ เอ็กซ์ ว่ายังไง เอ เอ็กซ์ ยังไงเกี่ยวม้วนมาเอาดิครับเราเคาะเข้าไปเคาะเรายิงรถทิ้งไปก่อนเลยครับตรงนี้ยังเหลืออีกคัน เอ เจ บอกผมไปยังเหลืออีกคันแล้วชนกันเองไปแล้วรถระเบิดแล้วครับผมตรงนี้อาแล้วเก็บคิวมาได้อีกหนึ่งยังไง เอ เอ็กซ์ เคาะไปตรงนี้แล้ว เอ เอ็กซ์ เสียไปอีกหนึ่ง เอ เจ คนเดียว เอ เจ คนเดียวแล้วเอาคิวก่อนแล้วครับผมตรงนี้ได้ว่าปิดไปครับตรงนี้ว่ายังไง เอ เจ เอ เอ็กซ์ ตรงนี้ เอ เอ็กซ์ สองคนแล้วจอดจอดจอดแล้วเคาะมาแล้วตรงนี้อาครับเรียบร้อยจบไปสำหรับโดดสุดท้ายครับ โอ้ เอ เอ็กซ์ มาตึงจัดเลย